สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊บจุ๊บ
จนนอนกี่คืนมันก็ไม่หายรู้ว่ามีคน รอ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อ ก็หาย สักวันเธอ
น้องไรอันด้วย นะครับ ต้องขออภัยจริงๆ
เหนื่อยแค่
คือได้เตรียมมาแค่
มันคงจะไม่เท่าไร
300 ตัว ก็ปรากฏว่า
แต่ที่หัว
ไม่พอตอนนี้ ทราบว่าแฟนคลับจะมาอีก
ก็มีบ้าง
เป็นร้อยนะฮะ
ที่ท้อ
ถ้าหากว่ามีมาอีก 300 ตัว
เมื่อมองมือถือ
ก็ไม่พอเหมือนกัน
ก็พร้อมที่จะสู
ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนให้
้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ
ถ้ารู้ตั้งแต่บ่าย ผมขนจากบ้านผมมาแล้ว
คนนี้ คือแรงใจ ก่อนคมตานอน เคยถอน
พี่น้องแฟนคลับและ FC ของ
วันนี้
ไรอันกาดบัณฑิตนะฮะ
มองบนจอความท้อ
เพลงนี้ กลั่นกรองจากหัวใจสุดก้นบึ้งเลยทีเดียว ไปฟังครับเพราะมากจัดให้ยุ้งข้าวครับ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ